เอ็ม เอ็ม สองนะครับผม เรา ตอนนี้ กดช้าครับ ผมได้เป็นนายอำเภอได้นะครับผม จะผมจะดัก จูโจม ผมจะดักจูโจม ตะเพียน พี่เสียวนะครับผม อย่างเสียวเลย อย่างเสียวเลย อืม อยู่ในกูสินี่ เมื่อฆาตกรจะมา ดักซุ่มอยู่แล้วนะจ๊ะ ซุ่มไว้แล้วนะจ๊ะน้องสาว เกือบถูกเลย เกือบตายเลยอ้าวตาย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  ตาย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  เตรียมซุ่มนะครับผมมาดูกัน ว่า ผมจะตายไหมตานี้รู้สึกว่าฆาตกรกากครับผมไก่ ฆาตกรโคตรไก่เลยนะครับผม นี่มันไก่เล่นเกมหรือเปล่านี่ฆ่าใครไม่ได้สักคน เอาปิดประตูอีก ท่านี้จะได้ยิงไหมเนี่ย ไปดีกว่าไปสู้เลย เอ้า อะไรอ่ะ อะ พุ่งมาจากด้านหลัง นึกว่าจะเท่ นึกว่าจะได้เท่แล้ว โผล่มาจากไหนอ่ะ ดี อึ อึ แขนจังเลยแขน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  นึกว่าฆาตกรไก่ที่ไหนได้ไม่ได้เปิดเสียงนี่เอง ไม่เห็นจะกล้าเลยตอนแรกโอ้ โหใครจะซื้อก็ซื้อแต่ผมไม่ซื้อหรอกเพราะผมไม่มี Robux อี ไหนเหลือกี่คน เหลือสองคนไอไอศครีม ก็หันไปทางนี้นะครับผมบอมบอมบีนี่บอมบอมบีนี่บอมบีกูซีนี่ อืมอืมอืม ฆาตกรนี่เอ้ย โอ้จะได้กระโดดเหยียบหัวแล้วก็ ไอ้บังเป็นหมาชิว้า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  ลูกเรา ไม่หอกอะไรให้แลกเลย เขาเลือกกันยังฮะเขาเลือกกันแล้ว โอ้อดมาเลือกเลย ขอฆาตกรอ่าพูดปุ๊บได้ปั๊บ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  อันนี้ไม่ได้จัดฉากนะครับ อันนี้แค่พูดว่าอยากได้ฆาตกรได้เลย ต้องเดินไปก่อนเดินไปก่อน สวัสดีอ๋อข้างค่ะ ฮะ อึด เอ้ยเออคนชั้นสองตายให้หมดบอมบอมบีนี่บอมบอมบี กูจี้นี่ เฮ้ยมา ก็ฆ่าเลยสักสองสามคนเลย แตก ออกแตก เฮ้ย หยุดหยุด มาแน่ อยู่ไหน มานี่มาให้ขยันซะดีๆ เดี๋ยวคนเดียวเลยหรือเปล่า มันเห็นใครอ่ะ อ๋อศพ ระแวงมากเลยตอนเดียว เฮ้ย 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 ติปปี้ตอปปี้ เฮ้ยเอ้ยหลบหลบ แตกในอำเภอ สูตรเดิม สูตรอันน่าเกลียด <laughs> แค่นี้ก็ เอฟ เค แล้วแหละ ฆ่านายอำเภอแล้ว ใครจะมาก็มาสิ ไม่กลัว นั่นไง เอ้ย นายอำเภอได้แล้วมันได้ปืนแล้วอือ อุชะชะ ดินดูมาดินดินดินดู มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน ฮะ หมดเวลาโอ้เลย โอ้แพ้อะ เหลือแค่สองคนเอง ชนะได้ไงวะ เดี๋ยว อันนี้นายอำเภอ ฮะทำไมตอนนี้เห็นเป็นตัวนู้น อุ้ยเรือยอชต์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  อยากเล่นเรือยอชต์นะอยากเล่นเรือยอชต์ เฮ้ยเราอยากได้เรือยอชต์อ่ะ ไม่ค่อยมีใครเลือกเรือยอชต์เลยอ่ะ <laughs> เอ๊ะไป โอ้ไม่ได้เรือยอชต์ดู เซ็งปิด <laughs> หนีแล้วจ้า โลโลโลเอ็ดเพโซนะสิ เข้าคุกดีกว่าเออติดคุกกูโต ดูลีนี่บอสเมลอนดีนี่ เอ้ย กดอะไรวะ เฮ้ย ไปไหนกัน เฮ้ยมันอยู่ไหน เฮ้ยรถซุปเปอร์คาร์ โอ้โหย ของเล่นเต็มเงิน เก็บไม่ได้โหจะได้อ่ะ ของประดับทั้งหมด อืม พังพังพัง กระโดดขึ้นไป ว้า ไม่รู้ว่าเป็นฆาตกร ฆ่าติดเลยท่อระบายน้ำเลย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่มารับชม